สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้เป็นคลิปสรุปการทดลองเกี่ยวกับการคายน้ำของพืชในตอนที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งโพสต์อันนี้นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะมาดูคลิปสรุปนักเรียนจะต้องไปศึกษาในโพสต์ก่อนหน้า ซึ่งเป็นขั้นตอนการปฏิบัติการทดลองของกิจกรรมนี้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วบันทึกผลเสร็จแล้ว แล้วค่อยมาดูโพสต์สรุปการทดลองนี้นะคะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาสรุปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่น Kru Min ขอทบทวนอุปกรณ์นะคะ ที่นักเรียนใช้ในการทดลอง ซึ่งหาได้ง่ายๆ ได้ที่บ้านของนักเรียนเองนะคะ หาไม่ยากเลยทดลองได้ด้วยตนเองอีกต่างหากนะคะ มีอะไรบ้าง เช่น หนึ่ง หนังยางหรือเชือกก็ได้นะคะ สอง ต้นไม้ที่นักเรียนต้องการนำมาทดลองนะคะ ต้นไม้อันนี้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องแบบแยกต้นออกมา เพราะว่าค่อนข้างลำบากเนาะ นักเรียนสามารถใช้ต้นเดียวกันได้นะคะ แต่แยกออกเป็นกิ่ง สองกิ่งนะคะ เป็นกิ่งที่เด็ดใบกับกิ่งที่ยังไม่เด็ดใบนั่นเองนะคะ และ สาม ถุงพลาสติกใส สอง ถุงนะคะ ต่อไปขั้นตอนการทดลองคร่าวๆนะคะ หนึ่ง นักเรียนก็เลือกต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ต้นที่นักเรียนเลือกควรจะอยู่บริเวณที่แดดส่องถึงนะคะ อยู่กลางแจ้งเลยยิ่งดีนะคะ กลางแดดเลยเยี่ยมมากเลยนะ อ่ะ เลือกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เลือกกิ่งค่ะ ในขั้นตอนที่สอง เลือกกิ่ง กิ่งแรกเนี่ยให้นักเรียนคงใบเอาไว้นะคะ คงใบเอาไว้และค่อยเอาถุงเนี่ยครอบนะคะ ครอบแล้วมัด จากนั้นก็สังเกตและบันทึกผลในตอนแรกนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามนะคะ เลือกอีกกิ่งหนึ่งค่ะ ในต้นเดียวกันเนี่ยแหละนะคะ แต่เด็ดใบออกไปให้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งใบอ่อนนะคะ ยอดอ่อนเนี่ย เด็ดไปให้หมดเลยให้เหลือแต่กิ่งก้านเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยครอบนะคะ แล้วมัดเชือกไว้ จากนั้นสังเกตและบันทึกผลในตอนแรกค่ะ สุดท้ายขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อนักเรียนครอบถุงพลาสติกทั้งกิ่งที่หนึ่งและกิ่งที่สองเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลยนะคะ เป็นเวลา สี่สิบ นาที แล้วนักเรียนค่อยกลับมาดูนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น อ่า มาดูกัน ผลการทดลองที่ได้เมื่อผ่านไปแล้ว สี่สิบ นาทีเกิดอะไรขึ้น มาดูในถุงที่หนึ่งนะคะ ถุงที่หนึ่งก็คือถุงที่มีใบนั่นเองนะคะ ถุงที่มีใบเกิดอะไรขึ้นจากรูปเห็นไหมคะ อ่า นะคะ จากรูปจะเห็นว่าเหมือนมีหยดน้ำเกาะอยู่ในถุงเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนสามารถเขียนสรุปลงไปในใบงานที่หนึ่งนะคะ ตอนที่หนึ่งได้เลยนะคะ ครั้งแรกที่ครอบถุงก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไหมตอนแรก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แต่เมื่อครอบถุงทิ้งไว้ สี่สิบ นาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในถุงจะมีหยดน้ำเกาะอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูในกิ่งที่สองนะคะ กิ่งที่สองถุงที่สองก็คือที่มันไม่มีใบเลย นักเรียนดืดเด็ดออกไปหมดแล้ว ดึงออกหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือใบสักใบ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่เห็นหยดน้ำนะคะ เกาะในถุงเลยนะคะ จะแต่ว่าในภาพเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันเหมือนมี ไอ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มันเป็น ถุงอีกใบหนึ่งนะคะ มันเป็นภาพถุงอีกใบหนึ่งที่มันซ้อนๆกันอยู่นะคะอ่า ผลที่เกิดขึ้นก็คือครั้งแรกที่ครอบถุงเหมือนกันค่ะ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่พอครอบถุงทิ้งไว้ สี่สิบ นาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในถุงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่สำหรับนักเรียนบางคนนั้นอาจจะเห็นเป็นไอน้ำเกาะนะคะ นั่นก็หมายความว่าบางทีเนี่ยตอนที่นักเรียนเด็ดใบออกเนี่ยใบอาจจะออกไม่หมด หรืออาจจะเหลือใบอ่อนๆ หรือใบเล็กๆเอาไว้นั่นเองนะคะ จึงทำให้มันยังมีไอน้ำอยู่นะคะ ทางแก้ก็คือ เด็ดพวกยอดอ่อนนะคะ ใบอ่อนๆเล็กๆให้หมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าผลที่ได้จากการทดลองเนี่ยมันก็จะมีไอก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีปริมาณที่น้อยกว่าถุงที่มันมีใบมากนั่นเองนะคะ สรุปผลการทดลองค่ะ
นี้เป็นถุงที่ ไม่มีใบนะคะ อ่า สังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย อันนี้เป็นถุงที่ ใบยังอยู่นะคะ ไม่ได้เด็ดใบออกนะ เห็นอะไรไหมเอ่ย
สรุปผลการทดลองนะคะ ก็คือถุงที่หนึ่งเนี่ยเป็นถุงที่มีใบ แต่เมื่อผ่านไป สี่สิบ นาที ภายในถุงพลาสติกจะมีไอน้ำหรือหยดน้ำเนี่ยแหละค่ะ เกาะอยู่ภายในเป็นจำนวนมากเลย แต่ว่าถุงที่สองเนี่ยที่มันไม่มีใบเลยเนี่ย มันจะไม่มีหยดน้ำเกาะอยู่เลยค่ะ จึงสรุปได้ว่าการคายน้ำของพืชจะเกิดขึ้นที่บริเวณใบนั่นเองนะคะอ่า เมื่อนักเรียนนะคะทำการทดลองและบันทึกผลเสร็จแล้วนะคะ ให้คราวหน้านะคะ เรามาทดลองกันใหม่นะคะ ในตอนที่สองนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของตนเองนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ ลาก่อนนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ